สวัสดีครับ ช่องภูผาเมยนะครับ วันนี้เรามานำเสนอสาระน่ารู้ที่ดีๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกแล้วนะครับ เอาไปใช้นะครับในชีวิตประจำวันที่เราจะปลูกเกษตรนะครับ เพื่อรับประทานหรือเป็นการค้าขายได้นะครับ นี่คือ เมล็ดพันธุ์มะละกอที่มีรสหวานมากนะครับ
เอา
มีกิ่งก้าน 5 ก้านนะครับ
ตักไหมตัก
ดกนะครับ ลูกโตรสหวานนะครับ
เอาเม็ดมัน
มะละกอพื้นบ้านนะครับ หรือจะเป็นมะละกอที่กิน
เอาใส่เนี่ย
ไว้รับประทานนะครับที่รับประทานสุก
นั่นแหละ นั่นแหละ
ผ่าสายพันธุ์ต่างๆได้นะครับคัดสรรแบบ
นั่นแหละนั่นแหละเอาเม็ดมันเด้อ
ชาวบ้านนะครับแบบง่ายนะครับ
ใส่
เราผ่าแล้ว
เอาเบิดโหลดเด้อ
ก็นะครับ ควัดใส่ถ้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ง่ายนะครับ ควัดแล้วเราก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อจะนี่นะครับ
แล้วเราก็มาคัดเมล็ดพันธุ์มะละกอกันนะครับ พันธุ์ลูกดกนะครับ เป็นกิ่งก้านด้วยครับ 4-5 ก้านต้นหนึ่งนะครับ ต้นลำต้นใหญ่นะครับ เรามาคัดกันนะครับ เราก็ใช้เกลือแกงนะครับ เกลือแกงนะครับ เราจะใช้เกลือแกง นะครับ นี่ครับ 1 ช้อนชาครับใส่เลย นี่ครับ นี่คือน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าใส่เกลือนะครับ น้ำเปล่าใส่เกลือคนเลย คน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 ให้เข้ากัน เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยวางไว้ครับ เข้ากันแล้ว 1 ช้อนชานะครับ หรือเกือบ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ก็นี่น้ำเปล่านะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เมล็ดมะละกอครับ คัดสายพันธุ์นะครับ คัดสายพันธุ์ให้ ได้ เป็นเมล็ดมะละกอที่สมบูรณ์แข็งแรง ลูกดกไม่กลายพันธุ์นะครับ พอใส่นะครับ หมดแล้วก็ คนเลย ทิ้งไว้สักพักนะครับ ทิ้งไว้พักหนึ่ง นะครับ ค่อยตักนะครับที่ ลอยขึ้นออกนะครับ เราก็สายพันธุ์ที่ดีนะครับ เราก็จะได้ ไม่กลายพันธุ์นะครับ เป็นเมล็ด ที่เราจะไปเพาะนะครับ เนื้อเยื่อนะครับ เราจะต้องแกะออกนะครับ เนื้อเยื่อเมล็ดเนี่ยขาวๆนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ที่ลอยๆขึ้นนี่ครับ นี่ครับสูตรนะครับ สูตรทำง่ายนะครับ เห็นไหมครับ ยังไม่พอนะครับ เราจะ นำเมล็ดที่จมนะครับ มาคัดอีกทีหนึ่งนะครับ ใส่น้ำเกลือครับ แก้วน้ำเกลือนะครับ เราตักเมล็ดที่ลอยออกนะครับ ตักเมล็ดที่ลอยนี้ออกนะครับ ตักออกเลยนะครับ เราจะเอาเมล็ดที่จมแค่นั้นนะครับ ที่มันลอยนี้ไม่เอานะครับ ไม่เกิดครับ ออกให้หมดเลยนะครับ พอเรามาเอาเมล็ดที่ลอยออกหมดแล้วนะครับ เราก็ต้อง เอาช้อนเนี่ยครับ ตักใส่เลยนะครับ ใส่แก้วที่มีน้ำเกลือครับ นี่นะครับ เพื่อคัด เมล็ดอีกทีหนึ่งนะครับ คนนะครับ เราคัดเมล็ดนะครับ ที่ เมล็ดที่ไม่แข็งแรงนะครับ ที่ไม่เป็น ไม่สมควรที่จะทำเป็น เมล็ดพันธุ์ก็จะลอยขึ้น นะครับ ใส่เลยใส่เลย นะครับ ลอยขึ้นไม่อีกนะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เราจะเห็นเมล็ดที่สมบูรณ์นะครับดำๆ นะครับเยอะแยะนะครับ ที่ไม่สมบูรณ์ก็จะลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นนะครับ นี่ครับเสร็จสมบูรณ์นะครับเราก็ช้อนนะครับตักออกนะครับ เราก็ เอาไปผึ่งครับให้แห้งนะครับ ไม่ต้องตากแดดนะครับ เอา นะครับที่ตรงที่เคลือบนะครับออกนะครับ ตรงที่เคลือบออกนะครับเพื่อจะได้ไปเพาะติดง่ายนะครับ เมล็ดพันธุ์ที่เป็นเมล็ดที่สมบูรณ์นะครับเมล็ดพันธุ์ที่เขาบอกว่า ไม่กลายพันธุ์นะครับ ต้นแม่พันธุ์เป็นยังไง เมล็ดก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ถ้ายังไงนะครับถ้าคลิปของเรานะครับมีประโยชน์มีความรู้นะครับเอาไปทำดูนะครับ แล้วก็ช่วยติดตามนะครับคลิปใหม่ๆนะครับสาระน่ารู้นะครับ จะได้นำเสนอนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ นี่คือง่ายๆนะครับนี่ก็คือ ขั้นตอนแบบชาวบ้านนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ลองทำดูแล้วนะครับ ก็ได้ผลจริงๆนะครับ วันนี้ก็ กราบลาก่อนนะครับสวัสดีครับ